เมื่อเราตกอยู่ในโลกแห่งภัยพิบัติมาดูกันว่าเรานั้นสามารถเอาชีวิตรอดออกจากภัยพิบัติแห่งนี้ได้หรือไม่ สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ วันนี้เรากลับไปอยู่กันในเกม Roblox กันนั่นเองนะ ก็มาอยู่กันใน map หนีภัยพิบัติกันนั่นเองก็เป็นแบบเวอร์ชันใหม่นะ เป็นเวอร์ชันที่ได้อัปเดตให้ภาพนั้นดูสวยงามมากยิ่งขึ้น ถ้างั้นเราก็ไปประจนภัยกันเลย
Wow.
ว้าว ด่านแรกที่เราได้โผล่มานะก็เป็นด่านธนาคารกลางเกาะนั่นเอง ก็เป็นอะไรที่ค่อนข้างจะแบบแปลกใหม่เลยนะ โอเค ถ้างั้นเราก็จะไปดูกันเลยนะว่าวิก็ภาพอย่างแรกเลยที่เราเห็นนะคือภาพดูสวยงามมีรายละเอียดเพิ่มเยอะมากยิ่งขึ้นนะก็ไม่รู้ว่ามันต่างกับ map ที่เราเคยเล่นหรือไม่นะหรือว่าเป็น map เดียวกันแต่อัปเดตเพิ่มขึ้นนะ ก็มาดูซิวิอะไรอะไรอันแรกอะทุกคนคืออะไรอะวามหรออ๋ออากาศหนาววิทุกคนแล้วมันมีแถบด้านล่างด้วยอะไหนดูซิว่าเรานั้นต้องไปที่ไหนอุ้ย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 อ๋อเราอยากให้มันขึ้นแบบหมดหลอดแล้วต้องให้มันเต็มหลอดนะทุกคนโอเคอะไหนไหนกอดกันเร็วเรามากอดกันเถอะ ไหน <laughs> เราเราต้องไปหาที่อุ่นๆนะทุกคนด้วยตายตายแล้วอุ้ยในในลิฟต์ในลิฟต์อุ้ยในลิฟต์อุ่นมากทุกคนมาเหอะเรามากอดกันเถอะนะอย่าทิ้งกันอุ้ยลิฟต์พัง <laughs> ไอ้ลิฟต์พังแล้วลิฟต์พังแล้วเรามากอดกันเถอะอุ้ยนี่นี่อุ่นอยู่นะเรามากอดอุ้ยอุ้ยอุ้ยไม่อยากเชื่อเลยว่าลมหนาวนี่มันทำพิษมากเลยนะทำให้แบบอาคารบ้านเมืองที่เป็นปูนนี่พังทลายได้เลยอะแรงมากอุ้ยดูนั่นสิทุกคนหลุมหลบภัย อุ้ยเรามากอดโอ้โหคนอยู่ในหลุมหลบภัยกันเต็มออนมีเตียงนอนด้วยแรงมากเลยพวกนี้นะมีทริคแอบดีๆไม่บอกกันมั่งเลยนะมาแอบจูจีกันในนี้นี่เองนี่น่ะหรอโลกแห่งภัยพิบัติแห่งใหม่ฉันคิดว่ามันก็คงเหมือนเดิมนั่นแหละว้าวนี่มันอุ้ยคฤหาสน์กลางเกาะสวยมาก feel แบบบ้านผีสิงมากเลยนะเป็นแบบบ้านพักตากอากาศกลางเกาะอุ้ยอะไรอ่ะที่อุ้ยสึนามิสึนามิมาแล้วสึโอ้โห บ้านสวยมาก นี่มัน map หนีเอาเอ้ยนี่มัน
Wow.
map หนีภัยพิบัติจริงๆหรอเนี่ยนึกว่าบ้านพักตากอากาศเล่นๆเอาเหอะยังไงภัยพิบัติก็ทำอะไรฉันไม่ได้มาตากไฟอบอุ่นดีกว่าอย่างอื่นเลยต้องสำรวจห้องก่อนอุ้ยข้างบนมันมีอุ้ยทุกคนเห็นไหมคืออุ้ยมันมีที่หลบหนีขึ้นไปด้วยแปลว่าไอ้นั่นเจ้าของบ้านเก่าที่เคยอยู่ที่นี่ต้องหนีบ่อยๆแน่ๆเลยเนี่ยหนีออกกลางคืนเนี่ยเที่ยวเที่ยวอยู่พนันแหละลูกเล็ดๆเลย <laughs> อุ้ยสึนามิสึนามิมาสึนามิมาว้ายดูดิอ้าว อุ้ย ขนลุกทักปู่เอ๋ยมากเสี่ยวเวอร์ <laughs> เสี่ยวมากดูว่าจะตายแล้วทุกคนคือแบบเฉียดตีนเวอร์อุ้ยดูสิทุกคนนั่นบ้านของเรานั่นหรอไม่สินี่มันคือรหัสที่เรามาจริงๆเหรอเนี่ย ไม่อยากเชื่อเลยกลายเป็นตึกร้างไปแล้วสถานีต่อไปลงโกดังแอร์ไลน์อุ้ย อุ้ยทุกคนอันนี้ก็เป็นสนามบินนะคะใช่ปะเออแต่มีเครื่องอุ้ยเครื่องบินไปแล้วอยากนั่งอยากนั่งอ่ะคือมองข้างนอกนี่แบบเหมือนโกดังเก็บของมากเลยเนาะ <laughs> ไปค่ะอุ้ยนั่งด้วยนะอุ้ยนั่งไม่ได้หรอไม่เอาดีกว่าไม่เสี่ยงดีกว่าเดี๋ยวคนขับมันพุ่งลงทะเลด้วยความที่แบบมีประสบการณ์หนีภัยพิบัติมาเยอะค่อนข้างจะแบบชำนาญชำนาญมากเลยนะ <laughs> คือแบบอุ้ยทำไมคนขี่จรวดด้วยอะเก๋เวอร์น่าจะต้องไปซื้อ item เพิ่มเติมอุ้ยอะไรอ่ะ คือซีกวอมอุ้ยอากาศหนาวอีกแล้วว่าและโรงงานแห่งนี้มันมีที่หลบหนาวด้วยหรออุ้ยเตียงนอนเต็มเลย <laughs> อ๋อ feel แบบเออห้องเช่าพนักเอ้ยไม่ได้ห้องนอนพนักงานแบบนี้เนาะนอนเตียงสองชั้นเอาเหอะเรามานอนกันดีกว่าที่นี่น่าจะปลอดภัยนะอากาศเย็นๆเรามานอนกันเถอะไว้ผนังไปแล้วผนังไปแล้วช่วยด้วยค่ะช่วยด้วยอากาศมันหนาวจริงๆไหนหลบกับเพื่อนสิคืองงมากอากาศหนาวขั้นที่แบบผนังยังทนไม่ได้เลยหนาวมากหุยกุ๊กไก่ไปมุดไอ้ใต้ดินอ่ะหุยมีปืนด้วยอย่าปล้นฉันนะฉันไม่มีอะไรเลยจริงๆฉันเป็นผู้เล่นใหม่หนีแล้ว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 มีที่ไหนซ่อนบ้างไม่มีอะไรบ้านหลังนี้เดี๋ยวก่อนนะ อุ๊ยมาตั้งแคมป์ไฟอะไรกันตรงนี้พวกเธอนี่นะดูสิ แล้วเอาแล้วกีกกไฟเวอร์ <laughs> ไม่เหอะที่นี่แหละอบอุ่นปลอดภัยมากที่สุดไปเร็วเผาพิงไฟเอ้าไฟหายอ้ายไฟหายไฟหายไฟหายอุ๊ยแต่ก็รอดแล้วเนาะเออหมดเวลาเฮ้ยคอยอย่างชัวร์สถานที่ต่อไปก็เป็นโรงงาน Roblox นั่นเองนะหรือว่าเป็นบริษัท Roblox นั่นเองเนาะเข้าไปซีเอ้าวิมืดเฉยเดี๋ยวก่อนนะดีเดี๋ยวนี้มีเมื่อกลางคืนกลางวันแล้วหรอทำไงดีอะน่ากลัวจริงๆเลยกลางคืนแบบนี้จะมีอะไรเนาะอย่าบอกนะว่าพี่ภัยพิบัติที่แบบต่างจากเดิมอะอะไรอุ้ยซอมบี้อ้ายซอมบี้ซอมบี้เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนนะซอมบี้อุ้ยซอมบี้มาแล้วซอมบี้มาแล้วอ้ายลิฟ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 อุ้ยลิฟพังลิฟพังอุ้ยลิฟไปมาลิฟไปมาลิฟมันช้าจริงๆอ่ะนี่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 ใครก็ได้ค่ะช่วยด้วยช่วยด้วยอ้ายเดี๋ยวนะซอมบี้พังลิฟหมดแล้ว <laughs> อ้ายหนีไม่พ้นแล้วหนีไม่รอดแล้วหนีไม่รอดแล้วอ้ายอุ้ยซอมบี้พังลิฟต์เละเทะมากเฮ้ยเราต้องขึ้นไปอยู่ข้างบนเจ็บนี้เราไปว่าอยู่ข้างล่างก็ไม่รอดเลยสิไม่นะใครก็ได้ช่วยด้วยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวก่อนทำไมเราตัวเขียวเรากลายเป็น The Hulk ไปแล้วหรอ เดี๋ยวนะทุกคนเราติดเชื้อซอมบี้ไปแล้ว <laughs> อ๋อคือซอมบี้มาเราต้องหนีขึ้นข้างบนนะคืออยู่ข้างล่างไม่ได้ไม่งั้นซอมบี้ทำพังหมดนอยเวอร์มีภัยพิบัติซอมบี้ด้วยแรงมากไหมนะให้ตายเหอะกลายเป็นซอมบี้ไปได้หน่อยมาต่อไปจะเป็น map อะไรนะอุ้ยตกใจอะไรนี่เกลียดหน้ามากเลยอุ้ยชิงช้าสวรรค์นี่แหละ map ที่สถานที่ที่เราคุ้นเคยเหมาะกับเรามากๆเลยที่แห่งนี้ก็เป็นสวนสนุกชิงช้าสวรรค์นั่นเองไปกันไปกันไปกันชิงช้าสวรรค์ชิงช้าสวรรค์อยากนั่งอยากนั่งไปเลยนั่งอุ๊ยอุ๊ยมีผู้ชายมาด้วยโรแมนติกเวอร์นั่งชิงช้าสองต่อสองเขาบอกว่าจะเป็นคู่รักคู่ที่ดีที่สุดเลยเขินจังเลยเป็นไงบ้างไม่เป็นไรครับเรามันโรแมนติกกันเถอะว้ายเดี๋ยวก่อนนะน้ำท่วม อ้ายช่วยด้วยน้ำท่วมน้ำท่วมวาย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 อย่านะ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 อุ้ย ที่เธอดูสิเราตูดเปียกหมดแล้วเราไม่ได้ฉี่รถนะเหมือนกันครับ <laughs> อ้ายอุ้ยฝนตกฟ้าคะนองน้ำท่วมนี่มันอะไรกันเนี่ยเวลาเล่นชิงช้าสวรรค์ทีไรน้ำท่วมทุกทีแล้วใครเป็นแม่มดอยู่ที่นั่นอ่ะ <laughs> ใครมันบินล่อนเวอร์นี่เราเรามาเรามาสัญญากันไหมว่าเรานั้นจะรักกันต่อไปแจ็คโรส อุ๊ย ดูสิทุกคนแบบท่ามกลางน้ำท่วมและอยู่กับสองต่อสองบรรยากาศดูน่ากลัวเวอร์ <laughs> ใครโรแมนติกช่างมันแต่จะตายอุ้ยเดี๋ยวก่อนนะใครมาเนี่ยใครเป็นมือที่สามแต่เดี๋ยวก่อนนะทุกคนมันค้างอะอย่าบอกนะว่าเรารอดแล้วอีดอกเสี่ยวกิว <laughs> คือเชียร์ชิวมากดีนะพังได้แบบพังได้แบบทันใจมากเลยเฮ้ยเราก็รอดไปอีกเช่นเคยช่วงนี้อากาศมันหนาวบ่อยๆนะทุกคนก็อย่าลืมดูแลตัวเองนะยกเว้นประเทศไทยนะคะประเทศไทยร้อนมากแต่ก่อนอื่นเลยก็เรามาอยู่ในบ้านมินิมอลแห่งหนึ่งนะก็เป็นบ้านที่แบบอุ๊ยมีรถด้วยขอขับขอขับนี่อีหล่อนออกไปในขอขับไปจ้าเร็วขึ้นมาจะพาไปแว้นกันแมนแมนแมน เอาเอาเอารถพังรถพังเลี้ยมากขนาดรถยังทนอากาศหนาวไม่ได้คิดว่าจะอบอุ่นที่สุดแล้วดอกรถทนลมหนาวไม่ได้ไปดีกว่าว้ายโอ้ยจะตายจะตายจะตายนี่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 เข้าบ้านแล้วไม่สนใจแล้วหน่อยมากดูสิเรามานั่งโซฟากันแบบนี้ดีกว่ามาดูกันว่าเรานั้นจะรอดหรือไม่เฮ้อชิวๆจ้าอะไรมาก็ไม่ชิวนะนี่แกอย่ามัววิ่งเล่นสิมานั่งเร็วมานั่งดูหนังจิบกาแฟกันไหนหนังไม่มีอะไรให้ดูแล้วเฮ้อ ชิวๆจ้าชิวๆเออนั่งเอามานั่งสิอย่าวิ่งไปวิ่งมา เฮ้อชิวๆแต่เดี๋ยวก่อนนะทำไมเลือดลดว้ายไม่ไม่อยู่แล้วไม่อยู่แล้ว อุ๊ยอุ๊ยเดี๋ยวนะ อุ๊ยข้างล่างมีปาร์ตี้อะไรกันเนี่ย
ว้าว
ฉันอุตส่าห์ฉันต้องทนดุกทนหนาวไปตั้งนานค่ะกลับมาใหม่ยิ่งใหญ่และอลังการกว่าเดิมและรกกว่าเดิมไม่รู้ว่าทำเพื่ออะไร ก็รู้สึกว่าชุดเมื่อกี้คือมันไม่ค่อยมีราศีในการหนีนะเอาชุดนี้มาเลยแล้วกันไปค่าก็กลับมาก็เป็นวิญญาณแล้วเนาะก็เป็นเกาะอะไรวะเป็นเกาะภูเขาไฟทุกคนอยากไปรู้ว่ามันเป็นแบบภูเขาไฟระเบิดนะมันสามารถว่ายในอันเก่าว่ายได้อุ้ยไม่ได้ตาย Next station พูลวิลล่ากลางเกาะ Next station อิสราคาเลสปุรุกุก็ตอนนี้เราได้มาอยู่ที่แมนชั่นเอ้ยไม่ได้ดีอะไรวะ station จำไม่ได้แล้วพูลวิลล่ากลางเกาะเออก็มาหลบตรงนี้เลยนะวิอะไรอะ อะไรเอ้ยสึนามิอ้ายสึนามิสึนามิ คิดว่าจะมาอยู่เออตีตรงบ้านข้างแม่นะเอ้ยข้างทะเลสักหน่อยโหหน่อยเวอร์ไม่ได้อีกสึนามิวิแล้วตึกแค่นี้มันจะรอดสึนามิไหมเนี่ยวิขึ้นลิฟต์ก่อนขึ้นลิฟต์ก่อนลิฟต์เร็ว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 เดี๋ยวสึนามิมาเดี๋ยวสึนามิมาอ้ายขึ้นเลยขึ้นเลยกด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 ได้ไหมจิมจิมจิมไม่ได้หรอต้องรอหรอวิหน่อยออกไปออกไปใครไม่ขึ้นก็ออกไปเสียเวลาฉันจะขึ้นแล้วเออนี่เจ้าหญิงองค์เสด็จค่ะ ออกมาบนสุด อุ๊ยคิดว่าแค่นี้มันจะรอดเหรอเนี่ย เอาเหอะ เราว่าเรามานั่งชมวิว แดดชิวๆกันดีกว่า อุ๊ยสึนามิสึนามิมาอ้าว อุ๊ยเสี่ยวเวอร์ อีกนิดเดียว <laughs> คือแบบรอดแบบเฉียดฉิวอะสองตาแล้วสึนามิน่ะ คือแบบใต้ตีนอีกแค่นิดเดียวอะโอ้ยให้ตายเขาบอกแล้วชิวๆเลยอย่าไปเครียดเนาะ ปล่อยจอย นั่งจิบชาชิวๆชมแดดเดี๋ยวเราก็รอดแล้ว
โรงเรียนกลางเกาะโรงเรียนกลางเกาะจะเป็นยังไงนะวันนี้นะจะเป็นวันที่เรานั้นเข้าโรงเรียนวันแรกที่สนุกที่สุดแน่เลยไปเหอะพวกเราไปนี่โรงเรียนโรงเรียนเร็วนะเรียนเรียนเรียนกันไปค่ะนางลงไปเออเอาไปสอนนู่นไปค่ะโรงเรียนของเราน่าอยู่คุณครูใจร้ายทุกคนนักเรียนนั่นก็ซุกซนเราทุกคนไม่ต้องมาโรงเรียนว้ายไม่ใช่นะคะอย่าจำกันนะคะทุกคนมันไม่ดี <laughs> อุ้ยอะไรอะไรอะทุกคนแผ่นดินไหวเหรอใช่ปะซีกันกับแผ่นดินไหวเหรออุ้ยได้ไงใช่ปะแผ่นดินไหวไปค่ะทุกคนเว้ยอุ้ยฟ้าผ่าไอ้ฟ้าผ่าฟ้าผ่านะกลัวมากไม่นะฟ้าผ่ากลางหน้ากลางตาวิตึกก็ถล่มไม่นะโรงเรียนอันน่าอยู่ของเราวิน้ำก็ท่วมใช่เหรอน้ำท่วมปะอ่านไม่ทันเมื่อกี้ไม่ได้มองเลย <laughs> มัวแต่มองโรงเรียนอยู่ก็เป็นโรงเรียนอุ้ยอีแองเจิลนี่นะเป็นโรงเรียนแบบใหม่ไหนไปชั้นใต้ดินสิอุ้ยอุ้ยใครเปิดน้ำทิ้งไว้อ้ายใครเปิดน้ำทิ้งไว้ไม่รับผิดชอบแม่บ้านหรอฮะทำไมเปิดน้ำทิ้งไว้เนี่ยอ้ายนี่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 น้ำท่วมน้ำท่วมแล้วน้ำท่วมน้ำท่วม และที่โรงเรียนมีอีแมปโรงเรียนมีอุ้ยโอ้โห บ้านหายหลังคาหายไปไหนหมดเนี่ยเป็นโรงเรียนปูนแบบใดอุ้ยเราเป็นเจ้าหญิงแห่งออบบี้เราสามารถเอาชีวิตรอดจากตรงนี้ได้เรากระโดดกระโดดเอ้ยเอ้ยเอ้ยเราต้องใช้เราต้องทำทุกอย่างให้มันเอาชีวิตรอดให้ได้ต้องเปลี่ยนโอกาสให้เป็นวิกฤตนี่แหละเจ้าหญิงเราเออกระโดดกระโดดอึสกระโดดเออเอ้ยเสียวเสียวเสียวได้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 เราต้องใจเย็น การใหญ่ใจต้องนิ่งรอดและรอดและรอดอีกนิดเดียวอีกนิดเดียวอ๋อรอดเป็นที่เรียบร้อย นี่แหละเจ้าหญิงอย่างเรานั้น เอาอีกนั่นมีบันไดด้วยเหรอดีนะก็เป็นยังไงกันบ้าง ก็เรานั้นสบายดี <laughs> อ่ะก็เป็นยังไงกันบ้างคะทุกคนเกมแบบนี้นะก็โอเคไม่มีอะไรทุกคนก็แบบนี้แบบสุดท้ายเนาะก็ชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของเราต่อๆไปด้วยนะคะทุกคนก็สำหรับ อี พี นี้เราก็รอดอย่างฉิวเฉียดเนาะก็เป็นการเอาชีวิตรอดภัยพิบัติแบบใหม่เนาะก็สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะบ๊ายบาย